วัดนั้นไม่มีพวกกายทิพย์พวกเทพบุตรเทวดาอยู่วัดนั้นจะเศร้าหมอง วัดไหนถ้ามีพวกกายทิพย์เทพบุตรเทวดาอยู่แสดงว่าครูบาอาจารย์นั้นทรงอรรถทรงธรรมมีหลักมีเกณฑ์เป็นที่พึ่งของเหล่าพวกเทพบุตรเทวดา เหมือนใน ธรรมในวินัยที่ว่าสัทธาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาตินั่นนะ พระเจ้าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย สงสาวกก็ต้อง เอาแบบอย่างครูบาอาจารย์ ก็ต้องเป็น สัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธ ต้องเป็นให้ได้นะลูกนะ พอเราพาเป็น เวลาก็เราจะสังเกตเห็นพระในสมัยที่ออกไปประกาศศาสนา60 รูปนั่นนะ ก็เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาจะแซ่ซ้องสรรเสริญก่อน ในวันที่แต่ละองค์แต่ละองค์บรรลุธรรม มนุษย์ ส่วนน้อยมากและมนุษย์ก็ไม่ทราบว่าครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้บรรลุธรรม เพราะเหตุที่ว่ามันเป็นปัจจตัง พวกกายทิพย์เทพบุตรเทวดาที่สร้างบารมีมานั้นโลกธาตุมันจะหวั่นไหวในหมู่พวกกายทิพย์ พวกกายทิพย์จะทราบว่าพวกเจโตวิมุตตินั้นมีองค์ไหนบ้างที่เป็นที่เขาจะได้พึ่งพาอาศัย กำลังทำตัวนั้นเป็นปีติให้เขาหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้ลูกให้เต้าพึงเข้าใจนะคำว่าสัตถาเทวมนุษย์สานังหรือเนื้อนาบุญของโลกก็ตัวนี้แหละลูก ปีติในธรรม ปีติตัวนี้จะทำให้พวกกายทิพย์พวกวิญญาณพวกเทพบุตรเทวดา นั้นเขามี กำลังขึ้นมา เจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นจะตายอยู่ ก็มีกำลังขึ้นมาเพียงสาธุแท้ท้องสรรเสริญกับครูบาอาจารย์องค์นั้นก็เกิดปีติขนฟองสยองก้าวเหมือนกับได้ยาวิเศษ ทำให้ธาตุขันธ์ของเขาร่างกายของเขาจิตใจของเขานั้นเป็นปกติ และก็อยู่ในโลกอยู่ได้ในโลกของวิญญาณในโลกพวกกายทิพย์ต่อไป ยิ่งเดินจงกรมนั่งภาวนาอยู่ในภพภูมินั้นๆบรรลุโสดาบัน ก็อธิษฐานจิตได้เหมือนเทพสุปฏิทิตาเทวบุตร เมื่อบรรลุโสดาบันแล้วเจตนา ได้เพราะรู้ที่ไปที่มาของตัวเอง ไม่มีชาติที่8อีกหรือชาติที่3อีกหรือชาติเดียวก็เข้าสู่พระนิพพาน นี่มันจะเป็นอย่างนั้นนะลูกนะ อย่างนั้น พระที่เป็นเจโตวิมุตติจะมีน้อยมากที่สุด ในสมัยปัจจุบันงมเข็มในท้องมหาสมุทรก็ยังง่ายกว่า แต่เป็นปัญญาวิมุตติหรือสุขวิปัสสโกพอมี พวกนี้แผ่นดินจะไม่กระเทือนโลกธาตุจะไม่หวั่นไหว เพราะใช้ปัญญาค่อยดับไปดับไปแล้วก็ปล่อยครั้งสุดท้ายก็เข้าสู่พระนิพพาน ไม่เหมือนพวกเจโตวิมุตติที่ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพสังฆานุภาพทำไมจึงพูดอย่างนั้นเพราะเอาพุทธธรรมสงฆ์เป็นที่พึ่งอาศัยพุทธานุภาพอาศัยอำนาจแห่งพระพุทธ อาศัยธรรมานุภาพอาศัยอำนาจแห่งพระธรรมอาศัยสังฆานุภาพอาศัยอำนาจแห่งพระสงฆ์ คือประพฤติปฏิบัติตนเป็นลูกศิษย์ของพระตถาคตเจ้าเต็มภูมิ โดยถือพุทธธรรมสงฆ์เป็นที่ฝากเป็นฝากตายพูดง่ายๆ ผู้นี้จะทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพฤทธิ์เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากธรรมจากวินัย พวกนี้จะสามารถเป็นครูของพวกเทวดาพวกจิตวิญญาณสามารถสอนพวกจิตวิญญาณสอนเทวเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิวิญญาณที่เป็นมิจฉาทิฏฐิให้เป็นสัมมาทิฏฐิหรือเป็นสัมมาทิฏฐิอยู่แล้วก็ให้เป็นสัมมาทิฏฐิยิ่งขึ้นไปสูงยิ่งจึงเข้าสู่มรรคผลเข้าสู่พระนิพพาน นี่ขณะนั้นนะลูกนั้น อย่างนั้นพวกกายทิพย์เทวเทวดา ที่รู้ ก็จะรู้ด้วยแผ่นดินกระเทือนโลกธาตุจะหวั่นไหว เมื่อพระองค์นั้น ที่เป็นเจโตวิมุตติ อยู่ที่ไหนเดินไปที่ไหน หรือ วันที่องค์ท่านบรรลุธรรม พวกนี้จะรู้แซ่สองสรรเสริญกันในไตรภพ ว่าจิตพระตถาคตเจ้าอุบัติขึ้นอีกแล้ว เราจะได้ยิ้มย่องผ่องใสเราจะได้กราบพระสุปฏิปันโน บุตรของพระตถาคตเจ้าอีกแล้วพวกนี้จะแซ่สองสรรเสริญ ผู้ที่รู้ก่อนก็คือพวกกายทิพย์ชั้นจาตุมหาราชิกาที่ใส่ชุดแดง